ธรรมะจากวัดมเหยงคณ์ หลวงพ่อสุรศักดิ์ เขมรังสี ธรรมะอรุณสวัสดิ์รับวันใหม่ ตัณหาความทะยานอยาก เป็นสิ่งที่ควรเจริญหรือควรละ ตัณหาความทะยานอยาก ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ที่ทำให้เกิดอีก การเกิดเป็นทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย เพราะมีตัณหา ตัณหาคือความทะยานอยาก อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น อยากเอาสมาธิ อยากจะเอาอย่างนั้น ไม่เอาอย่างนี้ หรือไม่อยากเอาอย่างนั้นก็มี เจอทุกข์ ไม่เอาทุกข์ อยากให้ทุกข์หายไป เจอฟุ้ง ไม่ชอบฟุ้ง อยากให้ฟุ้งหายไป เจอปวด ไม่อยากให้ปวด อยากจะให้ปวดหายไป มันก็เป็นวิภวตัณหา เพราะฉะนั้น ตัณหาเป็นสิ่งที่ควรละ ไม่ใช่เจริญ พระพุทธเจ้าสอนให้ละ ถ้าเราไปเจริญตัณหา อยากได้แล้วมันไม่ได้ มันจะเกิดอะไร มันก็จะขัดเคืองใจ วุ่นวายใจ อยากให้ปวดมันหาย ฟุ้งมันหายเสีย อยากหาย อยากหาย พอมันไม่หายก็เดือดดาลใจ ฉะนั้นท่านให้วางเฉย กำหนดรู้ทุกข์อย่างวางเฉย ตัณหาก็จะถูกชำระไปในตัว จากการถ่ายทอดสดพระธรรมเทศนาคอร์สกรรมฐานสั้นเทศกาลปีใหม่ ธรรมะรับวันใหม่ จิตกำลังวุ่นวาย กำลังฟุ้งซ่าน จะทำอย่างไร มีวิธีปฏิบัติอยู่สองวิธี วิธีสมถะกับวิธีของวิปัสสนา แก้ไขฟุ้งซ่านด้วยสมถะ วิธีสมถะก็คือต้องเพ่ง เอาจิตเพ่งอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง จนจิตอยู่กับอารมณ์นั้น พอมันอยู่กับอารมณ์นั้นได้ มันก็จะเกิดสมาธิ ความฟุ้งซ่านก็จะหายไปด้วยสมาธิที่มันข่มไว้ จิตจะมีสมาธิ จิตจะต้องเพ่งอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เพ่งอะไรดีให้มันนิ่ง ถ้าเราลืมตาเราเพ่งอะไรได้ เพ่งอะไรก็ได้ที่ให้จิตมันอยู่ เพ่งดวงไฟ เพ่งดวงแก้ว เพ่งแสงสว่าง เพ่งพระพุทธรูป เพ่งใบไม้ไหวๆก็ยังได้ ถ้าหลับตาอยู่ ถ้าเราจะเพ่งที่ตัวที่ร่างกาย จะเพ่งอะไรดี เพ่งตรงไหนก็เกิดสมาธิได้ หรือว่าตรงไหนที่มันมีการเคลื่อนไหวอยู่ ปรับเปลี่ยนอยู่ เช่น ลมหายใจมันมีการเปลี่ยนอยู่ มันมีเข้า มันมีออก มันมีเข้า มันมีออก เราก็มาเพ่งดูลมหายใจ ให้กำหนดดูว่านี่เข้า นี่ออก แต่ดูเผินๆ จิตมันก็จะหลุดไปได้ง่าย มันไปคิดเรื่องอื่น เราก็ต้องสังเกตลมหายใจ ว่านี่เข้ายาว นี่ออกยาว นี่เข้าสั้น นี่ออกสั้น ให้มันมีข้อสังเกต มันก็จะอยู่ หรือให้ว่าระลึกทุกขั้นตอนของลมหายใจ ตั้งแต่เริ่มหายใจเข้าก็ให้รู้ไว้ กำลังหายใจเข้าอยู่ เข้าอยู่ รู้ สูดลมหายใจเข้า เริ่มออก รู้ ออก รู้ ออก รู้ สูดลมหายใจออก หยุดอยู่ เริ่มเข้า สุดลมเข้า เริ่มลมออก สุดลมออก เริ่มลมเข้า ดูมันทุกระยะ จิตมันก็จะอยู่ ดูเฉยๆ ไม่อยู่ ก็เอาคำบริกรรมมาช่วย พุทโธ ธัมโม สังโฆ ก็ได้ หรือว่านับลมหายใจ เข้าหนึ่ง ออกหนึ่ง เข้าสอง ออกสอง เข้าสาม ออกสาม ก็ช่วยให้จิตมันอยู่ ทำอย่างไรก็ได้ให้มันอยู่กับลมหายใจ หรือจะบริกรรมอะไรก็ได้ที่เราพอใจ ถนัด หรือจะบริกรรมยาว อิติปิโสภควา อรหังสัมมา ก็แล้วแต่ ทำอย่างไรก็ตามให้จิตมันอยู่กับลม ลมเข้า ลมออก ลมเข้า ลมออก ไปนานๆ มันก็จะเกิดสมาธิได้ สมาธิก็คือจิตมันจะรวมอยู่ ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์นั้นๆ พอมีสมาธิ ความฟุ้งซ่านก็หายไป นี่สมถะ แก้ไขฟุ้งซ่านด้วยสมถะ แก้ไขฟุ้งซ่านด้วยวิปัสสนา ทีนี้ถ้าจะใช้วิปัสสนาทำอย่างไร ทำวิปัสสนาไปเลย ยังไม่ได้มีสมาธิอะไร พอฟุ้งขึ้นมาทำอย่างไร ใช้วิธีการระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อมและปล่อยวาง รู้สึกตัวทั่วพร้อมและปล่อยวาง เวลาฟุ้งรู้สึกตัวมา เห็นว่าจิตฟุ้งก็ปล่อยวาง ปล่อยวางความฟุ้ง ปล่อยวางความคิด ปล่อยวางความปรุงแต่ง รู้สึกตัวและปล่อยวางเรื่อยๆ จิตที่ฟุ้งซ่านมันมีความร้อนใจ มันมีความตรึกนึกก็รู้ คิดก็รู้คิด ปล่อยวาง ตรึกนึกขึ้นมาก็รู้ความตรึกนึก ปล่อยวาง ฟุ้งขึ้นมาก็รู้ฟุ้ง ปล่อยวาง วางไปเรื่อยๆ วางไปเรื่อยๆ รู้สึกตัว มีไหมที่มันคิดจิตออกนอกไปเรื่อย ลืมไปเลย ทำอย่างไรถึงจะกลับเข้าบ้าน ถ้ากายเป็นบ้าน จิตไหลไปอีก ไปอดีต อนาคต การงาน คนนั้น คนนู้นไปเรื่อย ลืมตัวก็ต้องรู้สึกตัวขึ้นมา พอรู้สึกตัว มันก็จะกลับคืนเข้าบ้าน รู้สึกตัว จิตจะกลับคืนมา ฉะนั้นต้องฝึกการรู้สึกตัวขึ้นให้เป็น พอรู้สึกตัวขึ้นมา จิตก็จะกลับมาที่ตัว มารู้กาย รู้ใจ ทีนี้พอมันรู้สึกตัวขึ้นมาได้ครั้งหนึ่ง ความรู้สึกตัวมันก็ดับไป จิตมันก็ไปใหม่อีก ไปนอกบ้านอีก ทำอย่างไร ก็รู้สึกตัวขึ้นมาใหม่ กลับมาใหม่อีก เราไม่ต้องบังคับด้วย ไม่ต้องดึงด้วย แค่รู้สึกตัว แล้วก็สังเกต เห็นจิตมันคิด ปล่อยวางไป รู้สึกตัวมาเห็นจิตมันฟุ้งก็ปล่อยวางไป รู้สึกตัวทีไร เห็นจิตมันวุ่นวายก็ปล่อยวาง ปล่อยวาง ไม่เอาด้วย ทำบ่อยๆ รู้สึกตัวกลับคืนบ่อยๆ ปล่อยวางบ่อยๆ ที่สุดแล้ว การฟุ้งซ่านก็ลดลง ใจก็จะมีสติมากขึ้น รู้สึกตัวมากขึ้น รู้ตัวมากขึ้น มันก็เบาได้ สงบได้